ยินดีต้อนรับกลับมาทุกคนวันนี้เราจะมาพูดคุยกันแบบเจาะลึกเกี่ยวกับสมรรถนะและราคาของเครื่องบินขับไล่ของไทย รวมไปถึงรถถังที่กองทัพบกไทยใช้งานอยู่ ซึ่งถือว่าเป็นหัวข้อที่มีความสำคัญ เพราะเชื่อมโยงโดยตรงกับขีดความสามารถทางการทหาร ศักยภาพในการป้องกันประเทศและยังสะท้อนถึงการลงทุนด้านความมั่นคงของประเทศไทยอีกด้วย เมื่อเรามองไปที่กองทัพอากาศไทยและกองทัพบกไทยเราจะเห็นได้ชัดว่ามีความพยายามที่จะปรับปรุงยุทโธปกรณ์ให้ทันสมัยอย่างต่อเนื่อง ทั้งเพื่อสร้างความสมดุลต่อภัยคุกคามรอบด้าน ให้ทันกับประเทศเพื่อนบ้านและเพื่อให้กองทัพไทยยังคงมีศักยภาพในการป้องปรามและปกป้องอธิปไตยของประเทศได้อย่างมั่นคง เครื่องบินขับไล่และรถถังจึงเป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดขององค์การพัฒนาในยุคปัจจุบัน และเมื่อเรามาวิเคราะห์รายละเอียดเชิงลึกเกี่ยวกับสมรรถนะการรบราคาการจัดซื้อตลอดจนมูลค่าที่แท้จริงเราจะเห็นภาพรวมชัดเจนขึ้นของยุทธศาสตร์กองทัพไทยในระยะยาว เริ่มจากฝั่งของเครื่องบินขับไล่ กองทัพอากาศไทยมีประวัติศาสตร์ยาวนานในการจัดหาอากาศยานทั้งจากตะวันตกและภูมิภาค โดยกำลังหลักในฝูงบินที่ใช้มาอย่างต่อเนื่องก็คือ เอฟ สิบหก Fighting Falcon ที่ได้มาจากสหรัฐอเมริกา เอฟ สิบหก ถือว่าเป็นเครื่องบินที่มีชื่อเสียง ได้พิสูจน์ตัวเองมาแล้วในสนามรบหลายแห่งทั่วโลกและสำหรับประเทศไทยเครื่องบินรุ่นนี้เข้าประจำการมาตั้งแต่ช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ แม้ปัจจุบันจะผ่านการปรับปรุงและยืดอายุการใช้งาน แต่ก็ไม่อาจปฏิเสธได้ว่าโครงสร้างหลักเริ่มมีอายุการใช้งานยาวนานแล้ว สมรรถนะของ เอฟ สิบหก นั้นถือว่าน่าประทับใจมากมันสามารถทำความเร็วได้มากกว่า สอง มักมีรัศมีปฏิบัติการรบประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และรองรับอาวุธได้หลากหลายทั้งอากาศสู่อากาศและอากาศสู่พื้นสำหรับกองทัพไทย เอฟ สิบหก จึงทำหน้าที่เป็นเครื่องบินขับไล่ที่ครอบคลุมหลายภารกิจ ทั้งการป้องกันน่านฟ้าการโจมตีทางยุทธวิธีและการฝึกนักบินอย่างต่อเนื่อง เมื่อมองไปที่ด้านราคาของ เอฟ สิบหก ในยุคแรกๆที่ไทยจัดหามาราคาต่อเครื่องอยู่ราวๆ สิบแปด ล้านดอลลาร์ แต่เมื่อบวกค่าการปรับปรุงการบำรุงรักษาอะไหล่และระบบอาวุธเข้าไปแล้วต้นทุนตลอดอายุการใช้งานถือว่าสูงมากปัจจุบันหากจะจัดหา เอฟ สิบหก รุ่นใหม่อย่างบล็อกเศษ เจ็ดสิบส่วนเจ็ดสิบสอง ราคาต่อเครื่องก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ และยังไม่รวมค่าใช้จ่ายอื่นๆที่จำเป็นต่อการสนับสนุน ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาไทยเองก็พยายามกระจายการจัดหาไม่พึ่งพาแค่สหรัฐอเมริกาหนึ่งในโครงการที่โดดเด่นคือการจัดซื้อแจ๊ส สามสิบเก้า กริเปนจากสวีเดนกริเปนถือว่าเป็นเครื่องบินขับไล่ยุค สี่จุดห้า เจเนเรชันที่มีชื่อเสียงเรื่องระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินที่ล้ำสมัย ความคล่องตัวสูงและที่สำคัญคือมีค่าดำเนินการต่ำกว่าเครื่องบินรุ่นใหญ่หลายแบบกองทัพอากาศไทยได้เครื่องกริเปนจำนวน สิบสอง ลำทั้งรุ่น ซี ที่เป็นที่นั่งเดียวและรุ่น ดี ที่เป็นสองที่นั่งสมรรถนะของกริเปนสามารถบินได้ถึงความเร็ว สอง มักมีรัศมีปฏิบัติการรบราว แปดร้อย กิโลเมตรมาพร้อมกับเรดาร์รุ่นใหม่และระบบ Data Link ที่ทำให้สามารถทำสงครามเครือข่ายได้อย่างเต็มรูปแบบ ในการจัดซื้อครั้งนั้นไทยยังได้รับเครื่องบินตรวจการและควบคุมทางอากาศ เอริไอ ซึ่งทำให้ศักยภาพด้านการสอดแนมและควบคุมยุทธการทางอากาศก้าวกระโดดขึ้นมาก มูลค่าของโครงการนี้อยู่ที่ราว หนึ่งจุดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์ ซึ่งเฉลี่ยแล้วรวมค่าเครื่องบิน ระบบสนับสนุนอาวุธและการฝึกฝนก็ถือว่ามีมูลค่าประมาณเกือบ เก้าสิบ ล้านดอลลาร์ต่อหนึ่งเครื่องบินกริปเปนนั่นหมายความว่าการลงทุนครั้งนี้ แม้จะไม่สูงเท่ากับ เอฟ สามสิบห้า หรือยูโรไฟเตอร์ไทยูนแต่ก็ยังเป็นการลงทุนขนาดใหญ่ที่ยกระดับกองทัพอากาศไทยไปอีกขั้น ในขณะเดียวกันฝั่งของกองทัพบกไทยเองก็มีการพัฒนาและจัดหารถถังที่ทันสมัยเพื่อเสริมกำลังรบภาคพื้นดิน รถถังหลักที่เป็นที่รู้จักกันดีคือ โอ พี แอล โอ ที ที จากยูเครนซึ่งไทยสั่งซื้อมาใช้งานแม้จะมีอุปสรรคในการส่งมอบแต่ในแง่สมรรถนะรถถังรุ่นนี้ก็ถือว่าแข็งแกร่ง โอ พี แอล โอ ที ที มีเกราะป้องกันที่พัฒนาใหม่ใช้ปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ติดตั้งระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติและระบบป้องกันตัวที่ทันสมัยความเร็วสูงสุดบนถนนประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงรัศมีทำการราว ห้าร้อย กิโลเมตร ราคาต่อคันอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า ล้านดอลลาร์ นอกจากนี้ไทยยังมีการจัดหารถถังหลัก วี ที สี่ จากจีนที่ถูกมองว่าเป็นการแก้ปัญหาการส่งมอบ โอ พี แอล โอ ที ที ที่ล่าช้า วี ที สี่ หรือ เอ็ม บี ที สามพัน เป็นรถถังสมัยใหม่ที่จีนพัฒนามาเพื่อการส่งออกติดปืนใหญ่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร มีระบบควบคุมการยิงด้วยคอมพิวเตอร์ ระบบป้องกันแบบเอรา และสมรรถนะด้านความเร็วสูงสุดประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ราคาต่อคันถูกกว่ารถถังตะวันตกมาก โดยอยู่ที่ราวๆ สามถึงสี่ ล้านดอลลาร์เท่านั้นการเลือก วี ที สี่ จึงทำให้กองทัพบกไทยสามารถเสริมกำลังได้จำนวนมากโดยไม่กระทบงบประมาณมากเกินไป เมื่อมองภาพรวมทั้งเครื่องบินขับไล่และรถถัง เราจะเห็นว่ากองทัพไทยเลือกที่จะผสมผสานการจัดหาจากหลายประเทศ บางส่วนเป็นตะวันตกที่มีเทคโนโลยีสูง บางส่วนเป็นจากยุโรปหรือเอเชียที่มีราคาที่จับต้องได้มากกว่า กลยุทธ์นี้ทำให้กองทัพไทยยังคงมีศักยภาพที่ทันสมัยในระดับภูมิภาค ขณะเดียวกันก็สามารถควบคุมต้นทุนให้อยู่ในขอบเขตของงบประมาณที่มีจำกัด และทั้งหมดนี้ก็คือการรีวิวในเชิงลึกทั้งสมรรถนะและราคาของเครื่องบินขับไล่และรถถังของไทย ที่สะท้อนถึงวิธีคิดเชิงยุทธศาสตร์ ความท้าทายในการจัดหายุทโธปกรณ์ และความพยายามของกองทัพไทยในการรักษาสมดุลระหว่างศักยภาพการป้องกันและความเหมาะสมของค่าใช้จ่าย เราจะเห็นภาพรวมชัดเจนขึ้นของยุทธศาสตร์กองทัพไทยในระยะยาว เริ่มจากฝั่งของเครื่องบินขับไล่ กองทัพอากาศไทยมีประวัติศาสตร์ยาวนานในการจัดหาอากาศยานทั้งจากตะวันตกและภูมิภาค โดยกำลังหลักในฝูงบินที่ใช้มาอย่างต่อเนื่องก็คือ เอฟ สิบหก Fighting Falcon ที่ได้มาจากสหรัฐอเมริกา เอฟ สิบหก ถือว่าเป็นเครื่องบินที่มีชื่อเสียง ได้พิสูจน์ตัวเองมาแล้วในสนามรบหลายแห่งทั่วโลก และสำหรับประเทศไทยเครื่องบินรุ่นนี้เข้าประจำการมาตั้งแต่ช่วงทศวรรษ หนึ่งพัน เก้าร้อยแปดสิบ แม้ปัจจุบันจะผ่านการปรับปรุงและยืดอายุการใช้งาน แต่ก็ไม่อาจปฏิเสธได้ว่าโครงสร้างหลักเริ่มมีอายุการใช้งานยาวนานแล้ว สมรรถนะของ เอฟ สิบหก นั้นถือว่าน่าประทับใจมากมันสามารถทำความเร็วได้มากกว่า สอง มักมีรัศมีปฏิบัติการรบประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และรองรับอาวุธได้หลากหลายทั้งอากาศสู่อากาศและอากาศสู่พื้น สำหรับกองทัพไทย เอฟ สิบหก จึงทำหน้าที่เป็นเครื่องบินขับไล่ที่ครอบคลุมหลายภารกิจ ทั้งการป้องกันน่านฟ้าการโจมตีทางยุทธวิธีและการฝึกนักบินอย่างต่อเนื่อง เมื่อมองไปที่ด้านราคาของ เอฟ สิบหก ในยุคแรกๆที่ไทยจัดหามาราคาต่อเครื่องอยู่ราวๆ สิบแปด ล้านดอลลาร์ แต่เมื่อบวกค่าการปรับปรุงการบำรุงรักษาอะไหล่และระบบอาวุธเข้าไปแล้วต้นทุนตลอดอายุการใช้งานถือว่าสูงมาก ปัจจุบันหากจะจัดหา เอฟ สิบหก รุ่นใหม่อย่างบล็อกเศษ เจ็ดสิบส่วนเจ็ดสิบสอง ราคาต่อเครื่องก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ และยังไม่รวมค่าใช้จ่ายอื่นๆที่จำเป็นต่อการสนับสนุน ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาไทยเองก็พยายามกระจายการจัดหาไม่พึ่งพาแค่สหรัฐอเมริกาหนึ่งในโครงการที่โดดเด่นคือการจัดซื้อแจ๊ส สามสิบเก้า กริเปนจากสวีเดนกริเปนถือว่าเป็นเครื่องบินขับไล่ยุค สี่จุดห้า เจเนเรชันที่มีชื่อเสียงเรื่องระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินที่ล้ำสมัย ความคล่องตัวสูงและที่สำคัญคือมีค่าดำเนินการต่ำกว่าเครื่องบินรุ่นใหญ่หลายแบบกองทัพอากาศไทยได้เครื่องกริเปนจำนวน สิบสอง ลำทั้งรุ่น ซี ที่เป็นที่นั่งเดียวและรุ่น บี ที่เป็นสองที่นั่งสมรรถนะของกริเปนสามารถบินได้ถึงความเร็ว สอง มักมีรัศมีปฏิบัติการรบราว แปดร้อย กิโลเมตรมาพร้อมกับเรดาร์รุ่นใหม่และระบบ Data Link ที่ทำให้สามารถทำสงครามเครือข่ายได้อย่างเต็มรูปแบบ ในการจัดซื้อครั้งนั้นไทยยังได้รับเครื่องบินตรวจการและควบคุมทางอากาศ เอริไอ ซึ่งทำให้ศักยภาพด้านการสอดแนมและควบคุมยุทธการทางอากาศก้าวกระโดดขึ้นมาก มูลค่าของโครงการนี้อยู่ที่ราว หนึ่งจุดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์ ซึ่งเฉลี่ยแล้วรวมค่าเครื่องบิน ระบบสนับสนุนอาวุธและการฝึกฝนก็ถือว่ามีมูลค่าประมาณเกือบ เก้าสิบ ล้านดอลลาร์ต่อหนึ่งเครื่องบินกริเปนนั่นหมายความว่าการลงทุนครั้งนี้ แม้จะไม่สูงเท่ากับ เอฟ สามสิบห้า หรือยูโรไฟเตอร์ไทยูนแต่ก็ยังเป็นการลงทุนขนาดใหญ่ที่ยกระดับกองทัพอากาศไทยไปอีกขั้น ในขณะเดียวกันฝั่งของกองทัพบกไทยเองก็มีการพัฒนาและจัดหารถถังที่ทันสมัยเพื่อเสริมกำลังรบภาคพื้นดิน รถถังหลักที่เป็นที่รู้จักกันดีคือ โอ พี แอล โอ ที ที จากยูเครนซึ่งไทยสั่งซื้อมาใช้งานแม้จะมีอุปสรรคในการส่งมอบแต่ในแง่สมรรถนะรถถังรุ่นนี้ก็ถือว่าแข็งแกร่ง โอ พี แอล โอ ที ที มีเกราะป้องกันที่พัฒนาใหม่ใช้ปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ติดตั้งระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติและระบบป้องกันตัวที่ทันสมัยความเร็วสูงสุดบนถนนประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงรัศมีทำการราว ห้าร้อย กิโลเมตร ราคาต่อคันอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า ล้านดอลลาร์ นอกจากนี้ไทยยังมีการจัดหารถถังหลัก วี ที สี่ จากจีนที่ถูกมองว่าเป็นการแก้ปัญหาการส่งมอบ โอ พี แอล โอ ที ที ที่ล่าช้า วี ที สี่ หรือ เอ็ม บี ที สามพัน เป็นรถถังสมัยใหม่ที่จีนพัฒนามาเพื่อการส่งออกติดปืนใหญ่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร มีระบบควบคุมการยิงด้วยคอมพิวเตอร์ ระบบป้องกันแบบเอรา และสมรรถนะด้านความเร็วสูงสุดประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงราคาต่อคันถูกกว่ารถถังตะวันตกมาก โดยอยู่ที่ราวๆ สามถึงสี่ ล้านดอลลาร์เท่านั้นการเลือก วี ที สี่ จึงทำให้กองทัพบกไทยสามารถเสริมกำลังได้จำนวนมากโดยไม่กระทบงบประมาณมากเกินไป เมื่อมองภาพรวมทั้งเครื่องบินขับไล่และรถถัง เราจะเห็นว่ากองทัพไทยเลือกที่จะผสมผสานการจัดหาจากหลายประเทศ บางส่วนเป็น